Yeah. Ion. Ayon. We got another one.
My girl, my girl, my girl. And I'm so proud to call you my girl, my
Who you are. You're not the mother girls. It's different when I approach you. I'm not the mother guys. It's different when I hold you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ
My God Speak ให้ตรงสเปค
สเปคให้ตรงสเปค
เราจะเอาแค่สองสายเท่านั้น
ว้า
มาบอกว่ามาวัดกันเลยว่าคารมของใครเนี่ยจะถูกใจ
ว
My Girl ของเราใช่นะ
จะจัดจ้าน จะโดนใจ
แล้วนอกจากจะได้เป็นหนุ่มผู้โชคดีที่
ครับ
My Girl ของเราเลือกแล้วนะ ยังเข้าไปสู่ในรอบของแจ็คพอต นะสามารถนะตอบดูซิว่าตอบคำถามได้ถูกใจตรงใจไหม ถ้าถูกใจตรงใจเมื่อไหร่นะรับไปเลยค่ะ รางวัลมูลค่า 1,000 บาท
1,000 บาททันทีพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะฮะ
ว้า วใช่
เอา 1,000 บาทเนี่ย
เอาเงินไปเลี้ยงสาวอีกทีนึง
ไปเลี้ยงสาว วันนี้จีบสาวคนหนึ่ง เอาเงินไปเลี้ยงสาวอีกคนหนึ่ง
เอาลด
โอ้โห นี่มันประเสริฐสุดๆเลยนะฮะ
สุดยอด สุดยอดจริงๆแล้วเรามีกติกาเพิ่มเติมค่ะน้องตานะด้วยความที่ว่าลูกทีมของเราแต่ละที่แต่ละที่เราจะช่วยเยอะเพราะฉะนั้นเรามีกติกาใหม่ก็คือ
ครับ
เรานะจะช่วยได้แค่หนึ่งคำถามเท่านั้น
คือถามมาเนี่ยช่วยตอบแทนลูกทีมของเราแค่หนึ่งคำถามเท่านั้น
ใช่ แค่หนึ่งคำถาม ที่เหลือมาคือคุณต้องใช้ความสามารถก็คือมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ใน 5 ข้อนี้เนี่ยให้ใช้ตัวช่วยก็คือเราในการตัวช่วยนะบอกเราช่วย เพราะฉะนั้นตอนที่คุณผู้ชมโทรมานะก็เลือกดีๆค่ะ
ครับ
ว่าอยากจะได้ใครเป็นหัวหน้าทีมเนาะก็ดูจากประวัติที่ผ่านมาก็น่าจะรู้อยู่ว่าใครมีศักยภาพพอ
ใคร ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใครนะฮะ
มั่นใจมากทำไม
แม่พระ ชีพราหมณ์
อะไร
ศิลานีต้องคนนี้ฮะ
ค่ะแล้ว
โฉดชั่วได้ใจตรงสเปคผู้หญิงต้องคนนี้ฮะ
<laughs> แต่ที่แน่วันนี้นะพี่ว่าจะต้องถูกใจน้องตาลมาก
ครับผม
แต่พี่กลัวน้องตาลจะพรากผู้เยาว์มากเลยหรือว่า
ภาคผู้เยาว์แน่นอนครับวันนี้ขอออเดิมนิดนึงคือเฮ้ยเด็กมาก
อายุ17เอง
ทำบัตรประชาชนมา2 ปีเท่านั้น แหม
ไม่เหมือนเจ้เลยจะ3 รอบแล้ว
จริง
แต่หน้าเจ้ก็ยังได้อยู่นะ ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมอะไร
ผมว่าไปดู VTR ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดู VTR แนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เนาะ
My Girl วันนี้น้องแนนสาวน้อยวัยบริสุทธิ์แสนสดใส ที่ขี้เล่นสนุกสนาน อยู่กับเพื่อนๆตามประสาวัยรุ่นทั่วไป แต่ยังมีเจ้าตุ๊กตาหมีที่เธอติดและคลั่งไคล้มากกว่าเพื่อนๆ น้องแนนมีโอกาสได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตที่เกินวัย เมื่อผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมประกวด J-Mart Fashionista 2013 และยังใช้ความมั่นใจที่เกินวัยโชว์ความสามารถที่มีอยู่จนได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 สยามโมเดล 2013 แต่สิ่งที่น้องแนนใฝ่ฝันกลับไม่ใช่ชีวิตบนแคทวอล์กแต่อยากเป็นสาวเภสัชกร มีร้านขายยาเป็นของตัวเอง ได้ดูแลช่วยเหลือผู้คนยามเจ็บไข้ได้ป่วย My Girl วันนี้น้องแนนจึงมาตามหาคุณหมอหนุ่มใจดีที่คอยมาเป็นติวเตอร์ให้กับเธอ
ครับผม
ฉลาดหรือเปล่าฉลาดพอไหม
ผมนี่นะ ไม่อยากจะบอกว่าญาติพี่น้องผมเนี่ยเป็นเภสัชกันหมดเลย
ว่า อ่า
เป็นเภสัชนะฮะจนแบบว่าขายยาทุกวันนี้
อ่ายาอะไร
ขายยาทุกอย่างทุกประเภท
อื
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอีมาเคเนี่ยไม่ขายหมดเลย
ม
ไม่ขายนะฮะเราขายยาเพื่อบำรุงหัวใจให้หัวใจมันแข็งแรงตระกูลผมนี่ขายยาหมดฮะ
จ้า จ้า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเนี่ยรู้ใจรู้สเปค
จ้า รู้ใจแน่นอนรู้แน่นอนเลยว่าต้อง
สาวคนนี้แน่นอน
ป่วยเป็นอะไรขึ้นมานี้เราเป็นติวเตอร์ให้ได้เลยว่าจะควรจะเอายาแบบไหน
เป็นติวเตอร์ แน่นอน
นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรานะไปทำความรู้จักกับน้องแนนดีกว่านะเชิญน้องแนนมาดีกว่าเชิญน้องแนนค่ะ
ครับ น้องแนนเป็นง่อยป่ะครับ
นี่แกก็เล่นน้องแรงเชิญนั่งเลยค่ะน้องแนนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนครับได้ข่าวอายุ 17นะครับ
เดี๋ยว น้องแนนสูงเท่าไหร่คะ
17 สูง174ค่ะ
174น้องแนนขอโทษนิดนึงยืนขึ้นหนึ่งที
ได้ค่ะ
แล้วอย่าให้น้องตาลยืนขึ้นมาทันทีนะ
ตาล จัดดิ
ได้เลยครับ เราก็พอกันเนาะเราก็เป็นกิ่งทองใบโยกอยู่กันได้นะฮะสบายสบายถึงเนื้อถึงตัวกันเต็มที่แน่นอนถ้าผู้ชายที่เข้ามาจีบเราสูงประมาณนี้
โอ้โห
happy ไหมอย่าจับข้างล่าง อย่าจับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
หรือจริงๆอ่ะพี่เป็นได้ทุกอย่างนะจะเป็นผู้ชายตัวเล็กน่ารักคนแคระของเธอก็ได้นะฮะ
จ้ะ
ได้เหมือนกันนะครับแนนจะเอาแบบไหน
เฮ้ย
แนนเอาแบบไหนแนนถอดรองเท้าออกมาเดี๋ยวนี้สูงขนาดนี้แนนยังจะใส่ส้นสูง
ตลกอ่ะ อาเชิญเชิญเชิญน้องแนนนั่งค่ะ
โอ้
ไปเหยียบของที่นั่งเขาแล้วปัดให้เขายังฮะ
ผมรู้สึกดีมากที่ผมเนี่ยได้ยืนค้ำหัวเด็กคนนี้ รู้สึกมีอากาศหายใจที่สะอาดกว่า
น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากแกนั่งเลยแกนั่ง
นะฮะ
แกนั่งไปเลย
โอ้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องแนนนะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแนนวัชรานาคเกษมค่ะอายุ17ปีค่ะ
สเต็ปซิลด่วนสเต็ปซิล มีไหมฮะอย่าองอย่าอม
ฮะ
เสียงแหบมาก
น้องแนนตอนนี้น้องแนนเรียนอยู่ชั้น
อยู่ชั้นม .6 ค่ะ
ม.6 ดู
ค่ะ
ดีนะไม่ตอบชั้น2
กระโปรงแดงผมเห็นกระโปรงแดงคือวอวหรือเปล่าครับ
ค่ะวบค่ะ
วอวที่ย่อมาจากวอว
วัฒนาวิทยาลัยค่ะ
ไม่ใช่นะวัฒนา
วัฒนาค่ะ
เด็กในเมืองกลางกรุง เด็กอโศกนะฮะ
ค่ะ
อืม ทำไมแล้วเนี่ยเด็กที่ไหน
ผมอะครับเด็กมหาชัยครับ
โอ้ไกลที่หมาย
ที่บ้านครับที่บ้านเนี่ยมีแต่กินข้าวปลาครับใครอยากได้เมือกปลาติดต่อผมได้
น้องเขาอยากได้เภสัชของน้องเขาไม่ได้คนหาปลา
ผมเนี่ยสกัดหนังปลามาเป็นยาแล้ว
นี่
แน่นับต่อนับ
เดี๋ยวเรา มาทำความรู้จักกับน้องแนนกันต่อนะคะเมื่อกี้นี้เห็นว่ามีประกวดด้วยใช่ไหมคะ
นะ
ค่ะมีประกวดค่ะ
น้องแนนเริ่มประกวดครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
แนนประกวดครั้งแรกก็ปีที่แล้วอะค่ะอายุ
ปีที่แล้วตอนอายุ
อืม
16 ค่ะ
16 นะเวทีแรกที่เราประกวดคือเวทีอะไรคะ
อืม
ค่ะเจมาสมาร์ททีนค่ะ
เป็นยังไงบ้างเวทีนี้
ค่ะก็ ผู้เข้าประกวดก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะก็มีความสามารถ
ค่ะ
แต่เราได้เปรียบขาเรายาว
ด้วยค่ะ
อ๋อ
ขาสวยมากไม่เชื่อถกขาขึ้นมาให้ดูหน่อยฮะ
ไอ้นี่ก็เกินไป นะออกแนวนี่ตลอดเลยนะ
ได้ปะถ้าขอจริงๆได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่ไงกุลสตรีไทยคนอย่างเงี้ยน่าคบหา
ถามเจ๊ดิถามเจ๊ถามเจ๊ถามเจ๊
คนน่าแข้งเยอะมาก
แรงอ่ะเอาอย่างนี้ค่ะนะคะแล้วก็เป็นเวทีแรกแล้วก็เห็นว่ามีอีกประกวดอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นก็คือสยามโมเดล
ค่ะ Digital Gateway Model Idol ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะก็ได้ลอง อันดับสองค่ะ
อืมแล้วครั้งแรกที่เราไปประกวดเนี่ยคุณแม่แนะนำหรือว่าเราสนใจที่อยากจะประกวดเองคะ
ค่ะก็แนนมีความสนใจด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การแสดงออกเปิดเผย
เปิดเผยค่ะ
ก็คือปกติแล้วถ้าวงในวงการบันเทิงเนี่ยถ้าสมมติให้เลือกนะคะน้องแนนชอบด้านไหนด้านเดินแบบไหมหรือว่าละครหรือว่านักร้องหรือว่าพิธีกรคะ
ค่ะก็แนนก็ถ้าแนนได้มีโอกาสแสดงละครนะคะแนนก็อยากแสดงค่ะเพราะว่าได้เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ค่ะ
อืม
ตัวร้ายนางเอกนางอิจฉา
ค่ะ
ได้หมดค่ะ
เพื่อนนางเอกอะไรก็ได้
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
อะไรก็ได้ดีๆอะไรอะไรที่น้องแนนทำได้หมดเลยยกเว้นกับคนอยู่คนข้างๆรับรองว่าไม่มีอนาคตแน่นอน
แรง
ผู้ชายคนนั้น
ผมแนะนำครับผมรู้จักผู้กำกับหลายคนครับให้น้องแนนไปแสดงเป็นต้นไม้น่าจะเหมาะสม
อ่า อื
สูงมากสูงจริงๆนะครับ
ม
ค่ะ
นี่คือ
โอ้โห
นี่ที่บ่นเขาไม่บ่อยนี่คืออยากได้ใช่ป่ะ
อยากได้ครับอยากเห็นลูกของเรามีอนาคต
โอ
ที่ได้อยู่สู้งกว่าคนอื่นเขาบ้าง
ขนาดนั้นเลยเห็นว่าเมื่อกี้นี้เห็นว่าติดตุ๊กตาหมีด้วย
อ๋อค่ะ
เป็นตุ๊กตาหมีนี่ก็คือแบบว่าตัวอะไรหรือว่ามันจะมีเฉพาะของเราโดยเฉพาะไหมที่บอกว่าตัวนี้เป็นชื่อเรียกเลยเป็นน้องหมีอะไรของเราเนี่ยมีไหมคะ
อ๋อค่ะ
ชื่ออะไรคะน้องหมี
ชื่อเท็ดค่ะ
ชื่อเทสเนี่ยเรา
น้องเท็ด
ค่ะ
เรา
ดี้
ค่ะ
กอดมากี่ปีแล้วตัวนี้
ก็มาตั้งแต่5 ขวบแล้วค่ะ
โอ้โหซักบ้างไหม
ทุกวันนี้ถ้าไม่กอดมันนอนหลับไหมฮะ
ไม่หลับค่ะ
ไม่หลับเลยต้องกอด
ค่ะต้องเกาะ
ลองเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนกอดตาไหม
เบียด รู้ใจอะเจ๊รู้ใจมากเลยอะเอาปะ เดี๋ยวเราเป็น หมีอาตีให้
มีสติให้เนี่ย
เอาอะ
อ้าวค่ะ
เอานะโอเคคุณพ่ออยู่ข้างนอกด้วยนะคุณพ่อมาด้วยเดี๋ยวผมสู่ขออย่างเป็นทางการเปิดสะพานให้เราเลยละกัน
เอาขนาดนั้นเลยอันนี้หนึ่งน้องเห็นเพราะว่าด้วยความที่น้องดูบอกว่าดูโต กว่าวัยด้วยเนาะด้วยความที่เรา
ไปด่าน้องเขาหน้าแก่ผมไม่ยอมนะพูดงี้ไม่อิจฉาเขานะ
ไม่ใช่ด้วยความที่รูปร่างของน้องเขาตัวใหญ่ไง
โอ้ไปว่าน้องเขาอวบอันอ้วนอึมอีก
น้องเขาก็ดูใหญ่อะ
เออ
แกนี่ก็แน่ร้ายตลอดพี่อยากจะรู้ว่าสเปคหนุ่มๆหรือว่ามีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหมหรือยังไงเป็นแบบไหน
ค่ะถ้าสเปคของแนนนะคะแนนชอบหนุ่มที่อัธยาศัยดีค่ะแล้วก็เป็นคนดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นคนตลกค่ะ
ไม่
ตรงกับพี่ตาล
แบบพี่ตาลได้ยินหรือเปล่า ผมนะในชีวิตผมเป็นพิธีกรมา6
ตรงกับพี่ตาลค่ะ
ปีเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยพูดจาดีที่สุดกับผมนะ เฮ้ยเอาจริงเราคิดอะไรกันได้นะ
แป๊บนึงนะน้องแนนน้องแนนคบกับพี่ตาลนะมันจะลำบากนะลูกแนนจะไม่สามารถใส่ส้นสูงได้เลยจริงๆ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะเรื่องเล็กมาก
เรื่องเล็กเกอ
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะฮะเป็นผู้หญิงที่ ดีกับคนชั่ว แปลว่ามีใจที่ประเสริฐมากเปรียบดังกับพระแม่มารียา นะฮะ
โอ้ยเยอะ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 ไปไกล
วันนี้เนี่ยขอผู้ชายดีๆเข้ามาหน่อยนะครับพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วด้วยนะเอาผู้ชายที่แบบโฉดโอ้โหชั่วหวังฟันอย่างนี้เราขอแบนนะฮะไม่เอานะฮะไม่ได้นะฮะ
น้องแนนคะแล้วส่วนสูงนี่ไม่มีส่วนในการที่หนุ่มๆเข้ามาจีบเราไหม
แนนคิดว่าน่าจะมีนะคะ
ชอบที่สูงกว่าหรือว่าเตี้ยกว่า
บอกเขาไปหนู บอกเขาไป เพราะทุกวันนี้ผู้ชายสูงๆมันก็หายากผู้ชายแท้ๆก็หากินยากแล้วทุกวันนี้ ฮะ
ค่ะแนนก็
อย่าไปดูน้องดิ
แนนว่าแนนไม่จำกัดเรื่องส่วนสูงอะค่ะ
ตอบเป็นอ่ะต่อเลยต่อเลยพูดดี
ยังไงก็ได้อะค่ะส่วนสูง
ยังไงก็ได้แต่ถ้าสมมติให้เลือกจริงๆอ่ะเตี้ยกับสูงอ่ะ
สูงแล้วกัน
เป็นไงชัดเจน
ฝรั่งเศสมีนวัตกรรมใหม่นะฮะไขกระดูกนะฮะไขกระดูกเราจะบินไปเพื่อเธอนะ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยตาลพี่ว่าไข่อย่างเดียวก็ไม่พอว่ะ
ต้องอะไรพี่
โอ้โหแกตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่า
ผมจะซื้อเครนพกพา
เอากล่องไปด้วยดีกว่าไหมแกไปเวลาน้องยืนที่ไหนแก
เครน ไม่ไฮโซผมต้องมีเครนดึงเครนตลอดบังคับตัว
ให้ลอยไป
แบบมีรีโมทบังคับไงแล้วมีห้อยเครนไว้หน่อยได้ปะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า พอแล้วเลอะเทอะไปใหญ่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องแนนคะ
เลอะเทอะเนาะ
เราคิดว่าเสน่ห์ของเราอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะแนนคิดว่าเสน่ห์ของแนนอยู่ที่รอยยิ้มค่ะ
รอยยิ้ม
ค่ะ
รอยยิ้มเพราะว่า
ค่ะแนนคิดว่า รอยยิ้มก็เป็นสื่ออะค่ะแบบ ให้เขารู้ว่าเราคิดกับเขาในแง่ดีค่ะ
ไหนลองยิ้มให้กล้องดูสิคะ ดูสิว่ารอยยิ้มน้องแนนเป็นยังไงบ้าง สวยบาดใจหนุ่มๆแต่ละคนหรือเปล่า
หน้าเหมือนพ่อเลย
<laughs> เฮ้ยผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อนั่นคือเขาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าด้วยโหเฮงถ้าหน้าเหมือนคุณพ่อเนี่ยจะบอกว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างจะดีหมดนะ
จะหน้าตาดี ผมอยากจะอัญเชิญคุณพ่อเข้ามาแล้วยิ้มแข่งกันมาก รอยยิ้มเดียวกันมากพิมพ์ใจฮะ
เดี๋ยวก่อนอยากได้ลูกเขามากเลยใช่ไหม
ดีทั้งพ่อทั้งลูก ดีทั้งพ่อทั้งลูก
ไม่อยากได้ลูกเขามากเลยใช่ไหม
จริง
ยกยอขนาดนี้เลย
โอ้ โอ้ย
อย่างเงี้ยเป็นปกติค่ะ
ดูแลคุณพ่อดีๆเนาะถ้าดูแลไม่ไหวบอกพี่พี่ไปช่วยดูแล
เวลาที่
นะอ่ะพูดถึงเรื่องยาดีกว่าเผื่อวันหนึ่งคุณพ่อเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราเลยอยากจะรักษาเขาเป็นเภสัชใช่ไหม
นี่แกจ้างพ่อให้พ่อเขาตายเหรอไอ้ตาลแกเร็วมาก
ประหยัดสินสอดมากครับพ่อตายจริง
โอ้โหแก ยังไม่ทันได้เริ่มจีบลูกสาวเขาแล้วช่องแช่งพ่อเขาตายแล้ว แกคงจะได้หรอกจริงๆคุณผู้ชมคะคิดดีๆนะคะที่อยากจะเป็นลูกทีมใครนึกดีๆจ้ะ
แล้วทำไมอยู่ เราตรงไปตรงมาไงฮะ
นะ
ทำไมอยากจะเป็นเภสัชเอาตรงๆ
ค่ะที่แนนอยากเป็นเภสัชนะคะแนน เพราะว่าเภสัชเป็นงานอิสระค่ะเป็นงานที่สามารถเปิดกิจการเป็นของตัวเองได้แล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยค่ะ
ครับ นะ
ตอบแบบว่าตอบนางงามนะที่ผ่านมาน้องเขาตอบนางงามหมดเลยอะ
คือ
กลาง
ผมไม่ไหวจริงๆกับผมแพ้คนดีอ่ะชีวิตผมเจออะไรมาเยอะผมแพ้คนดีอ่ะเข้าใจปะที่ต้องนั่งไขว่ห้างไม่ใช่อะไรนะฮะมันชูชันมาก
ๆโอ้ย
อยากจะสรรเสริญน้องเขาอยากจะชื่นชมน้องเขา
อีตาล ตาล แป๊บหนึ่ง
น้องเขา 17เนี่ย
แป๊บหนึ่งตาลรายการ13บวกลูก
ไม่ใช่หนัง 4 ทุ่มครึ่ง
มันยังไม่หลัง4
ไม่ใช่
ทุ่มครึ่ง
ไม่ใช่เซ็กซี่คิวไม่ใช่สปอร์ตวอน
มัน เป็นคนละรายการนิดนึงนะเก็บอาการนิดนึง
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะว่าผมพูดออกมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้สองแง่สองงามนะครับผมพูดด้วยจิตใจที่ดี
ง่ามเดียวเลย
นะฮะ ตรงไปตรงมานะฮะอยากจะชูน้องเขา
เชิดชู
คนดีเดี๋ยวนี้ในสังคมมันน้อยนะฮะจงรักษาความดีต่อไปครับยินดีด้วยนะครับ
แหม หลอกจับมือเขาอีก
ไม่พูดเขาก็ไม่รู้เขาคิดไม่ทันเข้าใจว่า
แกนี่เนียนตลอดเลย จริงๆที่เจ้อยู่มานานนะไม่คิดจะส่งไปจับบ้างให้ก่อนเลยเนี่ย
จับแล้วยุ่ยยุ่งเลยนะผมอาจจะมีปัญญาทำมือมาชดใช้พ่อแม่ของเจ้าของมือไหม
อะไร
เริ่มงงเนาะ ไปกันใหญ่
แกเริ่มเงินเริ่มไปกันเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะช่วงหน้าโทรกันเข้ามาด้วยนะคะที่เบอร์ 021674199 นะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
My girl, yeah. And I'm so proud to call you my girl.
What up?